กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ The Emporium The EmQuartier ศูนย์รวมแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ระดับโลก Live Healthy จุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี ฝักบัวอโรมาผ่อนคลาย สดชื่น ฟื้นฟู บำรุงผิว Slim Concept Perfect Lock Perfect Shape สถาบันสุขภาพดี
มาริซาคลินิก Miracle Life Miracle Face
ถึงเวลาผ่านไปนานแค่ไหน ออนกลับมามั่นใจได้ด้วย Face Lock
Face Lock ลิขสิทธิ์เฉพาะของธีรพรคลินิก ล็อกเฉพาะจุดที่หย่อนคล้อย แล้วค่อยๆ ปรับจนใบหน้าตึงกระชับ กลับมาดูสดใสอ่อนวัยอย่างเป็นธรรมชาติ
ให้คุณมั่นใจ แล้วไปต่อ
Face Lock เจนใหม่ของศัลยกรรมยกกระชับใบหน้า กับทีมแพทย์เฉพาะทางจากธีรพรคลินิก
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ วันนี้แหนจะพามาพบกับผู้หญิงที่สวย สวยคงกระพันสวยยืนยง สวยไม่มีเอ๊ะ สวยยันเงานะคะ และก็เป็นอดีตนางสาวไทยปี 2535 แต่นึกว่าเพิ่งเป็นนางสาวไทยหมาดหมาด 2564 เรามาพบกับนี่เลยค่ะ คุณอรอนงค์ปัญญาวงศ์ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แหนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องออน
ค่ะ
ทำไมน้องออนสวยคงกระพันขนาดนี้
โอ้ย ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะพี่แหนค่ะก็จากปีที่ได้นางสาวไทยจนถึงปีนี้ก็29ปีค่ะ
29 ปี โอ้ my god ขอโทษนะคะ
ค่ะ
คุณทำอะไรกับตัวแช่ฟอร์มาลินอะไรเปล่าคะ
<laughs> ได้สูตรดีจากพี่แหน
<laughs> น้องออนก็เป็นนางงาม ผู้หญิงอะไรไม่รู้ยิ้มสวยสวยนะ
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ
ขาสวยยิ้มสวยแบบว่า คือมันเป็นนางสาวไทยสมัยก่อนที่แบบว่า อกเอวสะโพกมาพร้อม
<laughs> เวลาใส่ชุดไทยแล้วก็จะมีแบบว่าสะโพกผายนิดนึงเอวแบบคอดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กิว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  อกตุ้มดุมอกตุ้มดุม
<laughs>
ก็ได้มานะคะ ซึ่งพี่แหนก็เป็น นางงามเวที พี่แหนมีเวทีนะ รุ่นขันน้ำพานรอง
ไม่สมัยก่อนจะเป็นอย่างนั้นแหละค่ะจริงๆ
ขันน้ำพานรอง ตีโป่ง ผมตีโป่งเข้าไว้นะ
ค่ะ ก็ตอนที่น้องออนประกวดปี35ก็ผมทรงฟาร่าก็ยังเดินเฉิดฉายบนเวทีของการประกวดอยู่ค่ะ
แต่เท่าที่ทราบนะคะ คือทุกคนเนี่ยที่จะประกวดนางงามอ่ะ วันสุดท้ายที่ตัดสินน่ะ ทุกคนนะคะ ยีผมรับมงกุฎกันทุกคน <laughs>
ถูกค่ะเขาเรียกว่าเป็นทรงผมรับมงเนาะทรงผมรับมงค่ะแต่ว่า
ถูกต้องแต่ว่าไม่ใช่รุ่นกระชากมงไม่ใช่นะ
ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่รุ่นกระชากมงนะไม่ใช่กระชากมง
รับมงค่ะรับมงแต่จริงๆค่ะพี่แหนค่ะด้วยความที่ เราอยู่ในวงการมาหลายปี มันก็อาจจะทำให้เราหนึ่งได้เห็นผู้รู้ ได้อยู่ในวงการแวดวงความสวยความงามด้วยอย่างเงี้ยเรามีแบบว่ารุ่นพี่ มีรุ่นน้องหรือว่ามีคนที่เราแบบขอคำแนะนำก็ได้ ก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องดูแลตัวเองอยู่ค่ะ ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ด้วยนวัตกรรม หรือแม้แต่การเปิดรับข้อมูลหรือว่าการรับในสิ่งที่จะต้องมาตกแต่งเสริมความงามเนี่ยน้องออนว่าสมัยปัจจุบันนี้มันเป็นยุคดิจิทัลทุกคน
โอ้โห
สามารถเปิดเผยเรื่องราวแบบนี้ได้เพราะต้องให้เครดิตเขานะเพราะทำจากคุณหมอที่ได้ เขาเรียกมีใบรับรองเป็นคุณหมอที่ผ่านการดูแลมีเคสเยอะมากแล้วก็มีประสบการณ์ด้วย
แต่
มันก็เลยทำให้พวกเราวางใจในการที่จะมาตกแต่งเสริมความงามค่ะพี่แหน
อ่ะ อย่างนี้แบบ รู้อยู่แล้วว่าน้องอ่อนเนี่ยที่สวยคงกระพันเนี่ยด้วยที่ว่าเราก็ทานอาหารให้แบบว่า
ทานอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกาย
มีประโยชน์ออกกำลังกาย
แต่พออายุมากขึ้นน่ะ
แรงโน้มถ่วง
ถูกค่ะ
เกลียดเกลียดมากเกลียดเกลียดแรงโน้มถ่วงมากเออไม่ชอบเลยอ่ะ
ทุกวันนี้น่ะพอคนได้เสพเรื่องราวของการศัลยกรรมก็จะมีหลากหลายที่ให้ได้ทราบข้อมูลต่างๆค่ะพี่แหน YouTube บ้างไปดูตามเพ่จของคลินิกดังๆไปดูตามแหล่งข้อมูลบางคนก็จะไป
ใช
search ศึกษาของเกาหลีบ้างอะไรบ้างแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยน้องออนว่าหมอไทยนี่แหละเก่งสุดนะ
สุดแล้ววันหนึ่งเนี่ยน้องออนมาเจอสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ชอบสิ่งที่ตอบโจทย์ตัวเองและรู้ว่ามันเราจะไม่มีทางเดินออกไปจากตรงนี้ได้ ก็คือที่
ธีรพรคลินิกค่ะ
อยากจะให้เล่าเรื่องทำไมน้องออนถึงมาจุดจบที่จะต้องมาให้ทางด้านธีรพรคลินิกโดยคุณหมอชลทิศเนี่ยเป็นผู้ดูแลคะ
อ่ะ เริ่มต้นจากการที่คือหนึ่งพอเราเป็นนักแสดงพอเรามีอายุมากขึ้นมันก็จะมีปัญหาตามมาอยู่แล้วค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีคือหนังตาตก
อืม
ก็เคย search หาเหมือนกันว่าจะไปทำที่ไหนดีมีใครมารีวิวบ้างเขาทำแล้วเป็นยังไงผลตอบรับเป็นยังไงบ้างมีคนทำไปแล้วมาแก้ไขไหมอะไรเงี้ยคืออันเนี้ยต้อง search
โอ้ต้องเรียนตำรานะโอ้
ให้หมดใช่อ่ะ แต่สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย ดูตั้งแต่ตอนอายุ 40 นะคะ 40 นิดๆ มาจบตอน 45 เพราะว่าได้คือน้องออนเนี่ยรู้จักกับพี่หนุ่ม
โอ้
นันพัฒน์สมัยก่อนเนี่ยคือพี่หนุ่มประเสริฐเขาจะเป็นกูรูนางงาม
ค่ะ โอ
เพราะฉะนั้นก็จะคล่ำวอดอยู่ในวงการ
้โอ้ยเขาต้องรู้หมดนะโอ้
รู้หมดแล้วเขาก็แนะนำน้องออนว่าคือพี่เขาเองเนี่ยก็มาทำตาสองชั้นที่คุณหมอชลทิศที่ธีรพรคลินิก
เออ อื ม
แล้ว แต่ละเคสที่ทำเนี่ยมีศิลปินดารานักแสดงหลายๆท่านแล้วทำแบบหลายหลายปีอ่ะเป็นบางท่านเนี่ยเป็น10ปีเลยไม่เคยที่จะต้องกลับมาแก้ไขมันเป็นจุดเอ้ยคลิกสำหรับเราว่าคนเราเนาะทำศัลยกรรมทั้งทีเนี่ยถ้าทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกต้องมาแก้อย่างเงี้ย
โอ้
มันไม่ไหวนะพอเรามาได้รู้จักกับธีรพรคลินิกแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่หนุ่มแนะนำว่าคุณหมอชลทิศเนี่ยเป็นคุณหมอแบบว่าด้านศัลยกรรมแล้วเป็นนายกสมาคมตกแต่งศัลยกรรมแห่งประเทศไทยด้วย
อาเซียนด้วย
ถูกค่ะอาเซียนด้วยไม่ใช่แค่ไทย
ถูกต้อง
แล้วมันยิ่งทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้น
อืม
เรามีความรู้สึกว่าเราต้องมั่นใจอ่ะในทีมแพทย์ในทีมหมอเราถึงจะมีความรู้สึกว่าอ่ะฉันทำตาได้สวยงาม
จริง
100% จริงๆแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยค่ะพอได้มาปรึกษาคุณหมอคือคุณหมอเนี่ยจะแบบว่าแนะนำว่าเทคนิคของที่ธีรพรคลินิกเป็นยังไงบ้างแล้วเทคนิคของคุณหมอชลทิศเนี่ยเป็นยังไงคือ 1. แผลสั้น 2. ไม่มีรอย 3. ทำเสร็จกลับบ้านไปใช้ชีวิตได้ตามปกติแต่งหน้า
Less is more
ใช่ค่ะแต่งหน้าอะไรได้เสร็จสรรพคือ ไม่ต้องนอนพักฟื้น
แต่งหน้าได้เลยเหรอ
ใช่ในระหว่างที่ทำคือฉีดยาชา
เออยังไง
เพราะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคุณหมอเวลาคุณหมอถามว่า
เออ เจ็บไหม
หลับตาลืมตามองเพดานอะไรอย่างเงี้ยคือต้องมีปฏิสัมพันธ์อยู่พอเราแบบว่าผ่าตัดเสร็จปุ๊บลงมาข้างล่างต้องบอกเลยค่ะว่า
เอออ่าอ่าอ่าต้องมา
แทบมองไม่ออกว่าไปทำตาสองชั้นมาเพราะมันเนียนมากคือ
เหรอไม่บวมไม่เบิร์มเลยเหรอ
ไม่บวมเลยค่ะแล้วช่างแต่งหน้าน้องออนอ่ะคือปกติเวลาเราแต่งหน้าทำรายการหรืออะไรเงี้ยค่ะเขาต้องติดสติกเกอร์
ติดสกอตเทป
สกอตเทปสติกเกอร์อะไรเงี้ยเขาเรียกเทนติด พอไปทำตามมาปุ๊บช่างแต่งหน้าบอกว่าหุยพี่ออนแต่งหน้าง่ายขึ้น
ประหยัดประหยัด
แล้วมันดูเป็นธรรมชาติด้วยแล้วที่สำคัญคือมันไม่ต้องมาระวังว่าจะมีแผลสะกิดหรือว่าเวลาแบบใช้แปรงแล้วมันจะมีแบบโดนจิ๊กๆอะไรเงี้ยไม่เลย
เออ
เนียนกริบไปเลย
เห็นบอกว่าเป็นด้วยวิธีล็อกแบบเป็นจุดๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดึงขึ้นมา
ใช่แล้วเป็นจุดๆยังไงก็ไม่ทราบอ่ะพี่แหนค่ะ
เออมันจุดได้ยังไงมันจุดแบบ
คือ พี่แหน จับตาน้องออนได้เลยมันไม่มีสะกิดอะไรเลยค่ะพี่แหนค่ะเนี่ย
โอ้โทษนะคะ เออ
อันนี้น้องออนทำมา4ปีแล้วนะคะพอ
จริง
ทำตาไปได้ประมาณแบบว่า 3-4 ปีแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราเริ่มมีปัญหา
เออเออเออจบไหมไม่จบไม่จบไม่จบ
เพราะใกล้จะ50แล้วพี่แหน
เออ อื
พอใกล้จะ50ปีนี้หนู 49พอปรึกษาคุณหมอปุ๊บคุณหมอบอกว่าเริ่มมีความหย่อนคล้อยเริ่มมีหางตาเริ่มตกมาบ้างนิดหน่อย
ม อืม ตีนมาเยือน
มันมีมาเยือนแต่มันก็ยังไม่เยอะนะแต่ถ้าเราแก้ไขตอนนี้เนี่ยมันจะแก้ไขน้อย
ตีนมาเยือน อืม
แต่ถ้าเราปล่อยให้ปัญหามันเยอะเนี่ยมันก็จะต้องแก้ไขเยอะที่นี่เนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่า เรื่องของการดึงหน้าหรือที่เรียกว่า Face Lock ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของธีรพรคลินิกเนี่ย แผลเล็ก ไม่ต้องพักฟื้นผ่าเสร็จปุ๊บกลับบ้านเหมือนทำตาเลยจริงๆไม่เมา
จริงหรือเปล่า เมามาเมามา ไม่เมาไม่เมาเหรอ
สามารถไปดูคลิปของธีรพรได้พอทำลงมาปุ๊บผ่าตัดมีแผลจริงๆแต่กลับบ้านไปใช้ชีวิตตามปกติอีกวันหนึ่งมาเขาก็จะมี record ไว้ว่า แผลเป็นยังไงบ้างหน้าเป็นยังไงบ้างคือจะมี record ในแต่ละวันไว้ ดูความแตกต่างเลยว่าไม่มีเขียวช้ำหน้าบวมแบบไปพบปะประชาชนไม่ได้ต้องใส่แว่นปิดอะไรเงี้ยไม่เลยไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีใช่ไหม ไม่มี เดินได้เลย
ใช่แล้ว มันไม่ได้จบแต่เพียงเท่านั้นค่ะพี่แหน
อ่ะยังไงต่อ
คือพอทำเสร็จไปแล้วเนี่ย ช่างแต่งหน้าทักมาก พี่ออนค่ะตอนนี้เรียกพี่ออนไม่ได้ต้องเรียกน้องออนคือหน้าแบบว่า
เอา
ดูหน้าอ่อนเยาว์ขึ้นแล้วปัญหาที่เคยเกิดขึ้นก็คือความหย่อนคล้อยบนใบหน้ารวมไปถึงรูขุมขนที่กว้างมันกระชับขึ้นมันเนียนขึ้น
อืม เนียนใช่ไหม คือจริงๆแล้วอะไรรู้ไหมฮะพี่แหนเนี่ยข้องใจมาก
ค่ะ
รู้จักกับคุณหมอชลธิศมานานไหมนานแต่เป็น
ค่ะ
รู้จักแบบเหมือนกับวิ่งผลัดอะ4 คูณ 100อะส่งมาแล้วก็วิ่งหายไปเลยก็ไม่กลับมาอีกคือรู้จักเฉยๆรู้จักว่าคุณได้คือคุณหมอชลธิศที่เก่งในเรื่องดึงหน้าแล้วนั่นเองแต่เราก็อยู่ในความทรงจำที่ทุกคนเวลาพูดถึงเรื่องการดึงหน้าก็จะมาอยู่ที่คุณหมอชลธิศ
ค่ะ ค่ะค่ะ อ่า
แต่ณปัจจุบันยังเป็นนายกสมาคมศัลยแพทย์อาเซียนอยู่เลย
ค่ะ
ซึ่งเป็นความภูมิใจของประเทศชาติมากคือคนอาเซียนทั้งหมดน่ะ ก็ยังนับถือคุณหมอชลธิศใน่ด้านของการศัลยกรรม
ใช ค่ะ
คือคุณหมอเขาดูปั๊บเนี่ยมันเหมือนเคสที่ผ่าตัดน่ะ คือ คิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยว่าจะทำยังไงให้มันดีขึ้นไม่ใช่ว่าเราเรียนมาเท่านี้ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็กลับไปไม่ใช่ คือต้องทำไงต้องทำให้ได้สำเร็จมันเหมือนชัยชนะของคุณหมอซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่แบบว่าพี่แหนได้รู้มาปุ๊บก็รู้สึกว่า คือทุ่มเท
ค่ะ
กับสายอาชีพนี้มาก
ไม่คือจริงๆแล้วน้องอยากจะบอกว่าการทำศัลยกรรมเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดแต่เราต้องทำศัลยกรรมให้พอดีกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับเราอย่าทำโอเวอร์จนเกินไปจนไม่ใช่เป็นตัวเราถาสมมติว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยไปดูคลิปเก่าๆของน้องออนที่อยู่ใน
ถูกต้อ้ง
YouTube เพราะว่าด้วยการที่แบบแค่ search ชื่ออรอนงค์ปัญญาวงศ์มันจะขึ้นคลิปอะไรเก่าๆมาจะเห็นความแตกต่างมาก
คือคุณหมอชลธิศเนี่ยเขาจะมีแบบเรียกว่าทีมแพทย์
ค่ะ
ที่ชำนาญแต่ละอย่าง
ใช
นี่อ่ยากถามน้องออนว่าน้องออนอยู่ในห้องผ่าตัดเนี่ย จริงตามที่เขียนไหมเล่าเลย
คุณหมอวิสัญญีแพทย์หนึ่งท่าน คุณหมอที่จะทำการผ่าตัด แล้วก็คุณหมอชลทิศคือประมาณ4ท่านนะคะที่เป็นคุณหมออยู่ใน
วินิจฉัย
ถูกค่ะถูก แล้วจะมีน้องพยาบาลที่คอยดูแล เราอีกอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นในห้องนะคะอบอุ่นมากมีประมาณ 4-5 ท่านแล้วพอคุณหมอวิสัญญีแพทย์วางยาปุ๊บเราก็ไปท่องอวกาศเลยค่ะ
เหรอคะโอ้ล่องรอยเลยนะ
พอตื่นมานะคะ ล่องลอยค่ะนอนหลับสบาย
ล่องรอยเรียวเออ
พอตื่นมา
สวยเลย
ก็จะมีความรู้สึกตึงๆและสวยเลยพอทำเสร็จแล้วแล้วก็ลงมาถ่ายข้างล่างค่ะก็จะมีทีมงานถ่ายว่าหลังจากที่ทำแล้วเป็นยังไงบ้างก็คือแบบว่าหน้าตึงๆแล้วหางตายกขึ้นนิดหน่อย จากนั้นก็ทานโจ๊กทานน้ำขิงร้อนก็กลับบ้านปกติเลยค่ะจริงๆไม่เลยค่ะไม่มีเลยค่ะ
ปกติเลยเหรอ แล้วตื่นเช้ามาบินไปโอ้โอ้โอ้อะไรมะ มีอดโอยเลยเหรอ เหรอ
ตอนมาล้างแผลช่วงบ่ายก็ ที่นี่เขาก็มีสระผมอะไรให้
โอ้ใช่เห็นบอกว่า
ค่ะใช่มีสระผมเป่าผมแล้วก็ล้างแผลทำความสะอาดแผลแล้วก็กลับบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความ ไว้วางใจและความอุ่นใจด้วยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเรามาที่ธีรพรคลินิกเนี่ย มันสวยครบจบที่เดียวจริงๆอ่ะแล้วคุณหมอเขาก็แบบน่ารักกับเราด้วยค่ะดูแลคือ
โอ้ ใช่ไหม
ที่สำคัญเลยคือแบบหลังจากที่เราทำไปแล้วเนี่ยกลับมาดูแลมาเขาเรียกมา maintenance อะเหมือนเวลาเรารถเข้าอู่อะ
เออ
มันก็ต้องแบบซื้อเสร็จแล้วกลับมาดูแล
ลงแว็กขัดหน่อยเออ
ถูกถูกค่ะถูกเพราะฉะนั้นมันคือความอุ่นใจความสบายใจแล้วมันก็ดีตรงที่ว่าเราสื่อสารได้ภาษาเดียวกัน
คือคุณหมอบอกว่าเขามีทีมแพทย์แล้วต้องประชุมกัน
ค่ะ
เหมือนผ่าตัดใหญ่ของใครนะเหมือนตามโรงพยาบาลแล้วก็ที่นี่ถึงจะเป็นคลินิกแต่ก็เทียบเท่าโรงพยาบาลนะความสะอาดก็100% แน่นอน
ค่ะค่ะ ใช่ ใช่อย่างทุกวันนี้เนี่ยในเรื่องของมาตรการการดูแลนู่นนี่นั่นก็ยังคงเพราะว่าเป็นสถานพยาบาลที่แบบว่าต้องได้รับการดูแลมีการฆ่าเชื้อทุกชั่วโมง
อื
ในลิฟต์ก็ต้องฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อมีเจลแอลกอฮอล์ให้สำหรับคนไข้ที่มาใช้บริการเพราะฉะนั้นยิ่งแบบ
ม
ไม่น่ากลัวอะไรเลยค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้น
ปลอดภัยสบายแล้วที่สำคัญเลยเป็นกันเองมากๆ
จริง
แบบนี้เขาเรียกสวยถูกที่ดีถูกใจ ไหนๆก็คิดจะล็อกความสวยให้เทวดายกพวกตีกันแล้ว ก็ต้องเลือกธีรพรคลินิกเนี่ยล่ะค่ะ สวยลืม เชื่อพี่แหนน้องออนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
แหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
แหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ ถ้าไม่อยากพลาดความสนุกทุกสัปดาห์ก็กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ